ไหลก็ไปเรื่อย เหมือนไหล ตระกูลเดียวกับไหล สอนแล้วค่ะวันนี้ รู้สึกขอบคุณมาก
แม่คะตั้งแต่พวกหนูมาลงพื้นที่นี่เป็นยังไงบ้างคะแม่
เกี่ยวกับงานที่เด็กๆมาทำ ก็รู้สึกว่ามีความ ภาคภูมิใจที่ว่าเด็กๆมาช่วยแก้ไขงานที่เรามีอยู่ทำให้ระบบกลุ่มระบบการจัดการของการตลาดของเราดีขึ้นเรารู้จักว่าเราต้องทำอะไรกับกลุ่ม กับการขาย กับการนำเสนอสินค้าแล้วก็ทำให้เรารู้จักการคอนเน็กกับหลายๆส่วนเพิ่มมากขึ้น
ตอนนี้พอพวกหนูลงมาแล้วแม่มองเห็นปัญหาอื่นที่เพิ่มขึ้นมาไหมคะ
ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับแม่นะคะเมื่อก่อนเรามีเพจแต่เราไม่รู้ว่าเราจะจัดการยังไงกับเพจนะคะพอเด็กๆเข้ามาแนะนำว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็รู้สึกว่าโอเคเรารู้ว่าเส้นทางเดินของเราจะไปยังไง
แล้วคิดว่าที่พวกหนูมาลงพื้นที่นี่ตรงจุดกับที่แม่ต้องการจะให้แก้ไขไหมคะแม่
ตรงจุดค่ะเพราะว่า ในความเป็นกลุ่มของเราเนี่ยเราไม่รู้จักตัวตนของเราเลย ว่าเราทำกลุ่มจากสานเราทำกระเป๋าสานเนี่ยพอเด็กๆเข้ามาทำให้แม่มองเห็นตัวเองชัดมากขึ้น มาก
ตั้งแต่พวกหนูมาเหนื่อยไหมคะแม่
<laughs> มันมีความสุขนะคะมันมีความสุข ปกติก็อยู่กับปาตี้ปาตี้มาหาแม่หน่อย <laughs> นะคะวันนี้เร็ว นะคะ
ไม่เคยถึงแม่กลับมาเลย
เรามีความสุขกับการที่เด็กๆมานะคะปกติก็อยู่กันแค่เนี้ยนะคะแล้วก็สนุกและมีความสุข ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะที่ส่งเด็กๆมาให้ค่ะ
แล้วในครั้งต่อๆไปถ้าอาจารย์ส่งพวกหนูมาแม่ยังจะรับพวกหนูไว้อยู่ไหมคะ
มาค่ะมา จะรอนะคะรอการกลับมาของเด็กๆค่ะ อยากฝากขอบคุณนะคะกับกิจกรรมที่เด็กๆมาช่วยนะคะทำให้ชุมชนทำให้กลุ่มทำให้สมาชิกกลุ่มของเราเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่อยากจะทำงานเพิ่มมากขึ้นเป็นแรงขับเคลื่อนอย่างดีเป็นแรงผลักดันอย่างดีสำหรับพวกเราทำให้พวกเรา รู้จักพัฒนาตัวเองนะรู้จักพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ